ขอบคุณมากนะคะพี่เต้ที่อุตส่าห์ขับรถมาตั้งไกลเพียงแค่ต้องการพาก้านธูปมาดูหนังตามสัญญาแล้วนี่ยังต้องมาส่งที่บ้านตอนดึกๆแบบนี้อีกคงเหนื่อยน่าดูเลยนะคะ
ถึงพี่จะเหนื่อยมากจนจะขาดใจ ต่อให้เราจะไกลกันหลายพันเมตร ต่อให้พี่ไม่มีมอเตอร์ไซค์ที่จะขับไปหา พี่ก็จะเดิน เดิน เดินและเดิน ด้วยเท้าเปล่าทั้งสองข้างของพี่ ขอแค่ได้เจอหน้าของน้องก้านธูป จะเหนื่อยแค่ไหน พี่ก็ยอมครับ
เต้และก้านธูปเป็นคู่รักข้าวใหม่ปลามันที่อยู่คนละโรงเรียนพวกเขาทั้งคู่เพิ่งศึกษาดูใจกันได้ไม่นานนักแต่หลายๆคนต่างก็ต้องอิจฉาและชื่นชมด้วยความหน้าตาดีและมีชื่อเสียงของพวกเขาทั้งคู่อีกคนเป็นนักกีฬาอีกคนก็เป็นดาวเชียร์ลีดเดอร์จึงเรียกได้ว่าคู่นี้ดูยังไงก็เหมาะสมกันมากงั้นพี่เต้ไปดื่มน้ำเย็นๆสักแก้วบนห้องก่อนไหมคะเพราะไหนๆพ่อแม่ของก้านธูปก็ไม่อยู่แล้วด้วยเต้รู้สึกอึ้งเล็กน้อยเพราะเขาไม่คิดว่าแฟนสาวของเขาจะเอ่ยปากชวนเต้คิดเพียงในใจว่าวันนี้โชคคงจะเข้าข้างเขาซะแล้ว บรรยากาศภายในห้องของก้านธูปที่เปิดไฟพอสลัวทำไมมันดูโรแมนติกอย่างบอกไม่ถูกมีฝนตกเล็กน้อยพ่อแม่ของแฟนสาวก็ไม่อยู่ทำไมทุกอย่างมันช่างดูเป็นใจอย่างนี้นะเต้คิดในใจ ขอโทษนะคะที่ทำให้รอนานนี่น้ำเย็นๆค่ะพี่เต้ ภาพที่เต้เห็นทำให้เขาถึงกับตาค้างก้านธูปออกมาจากห้องด้วยชุดนางพยาบาลแสนเซ็กซี่ผมเธอสยายเปียกน้ำประปรายนิดหน่อยแต่เห็นโค้งเว้าสัดส่วนได้อย่างชัดเจน
เออคือ เออ ขอบ ขอบคุณนะ
เต้รู้สึกอึกอักและพูดอะไรไม่ถูกก้านธูปยื่นน้ำดื่มเย็นๆให้กับเต้พร้อมกับหัวใจที่เต้นแรงเต้สัมผัสได้ว่าตอนนี้แฟนสาวของเขากำลังยั่วอารมณ์ของเขาอย่างแน่นอน
น้องก้านธูปครับ น้องรู้บ้างไหมว่าทุกครั้งที่พี่อยู่ใกล้น้อง ใจของพี่สั่นขนาดไหน พี่ดูออกว่าน้องมีใจ จะเป็นอะไรไหม ถ้าในค่ำคืนนี้ พี่อยากจะขอ
ได้ค่ะ
ฮะ จริงเหรอ
เต้แทบไม่เชื่อหูตัวเองว่าทุกอย่างจะเข้าข้างเขาขนาดนี้สายตาที่เย้ายวนของน้องก้านธูปสร้างความเซอร์ไพรส์ให้กับเต้มากเพราะว่าตัวจริงของเธอกับตอนนี้มันอย่างกับคนละคนและก็ดีมากเหลือเกินที่เต้พกถุงยางอนามัยติดตัวไว้พอดีพวกเขาเริ่มกอดกันไปมาราวกับงูรัดในระหว่างที่พวกเขาเพิ่งเริ่มต้นความรักกันได้ไม่นานแต่จู่ๆ
โอ้ย น้องก้านธูป กัดคอพี่ทำไมครับเนี่ย
เต้ร้องออกมาจนทำให้การกระทำทุกอย่างหยุดอย่างกระทันหัน เบาๆสิคะ เดี๋ยวอารมณ์ก็หมดก่อนหรอก เต้รู้สึกแปลกใจนิดหน่อย เพราะเขาไม่เคยเจออะไรแบบนี้ แต่ด้วยอารมณ์ของเต้ที่ยังคงค้างอยู่ เขาจึงปล่อยเลยตามเลย ในระหว่างนั้น เต้ใช้มือล้วงกระเป๋ากางเกงของเขา เพื่อหยิบกล่องถุงยางอนามัยที่เตรียมเอาไว้ แต่จู่ๆ ก้านธูปก็แย่งถุงยางอนามัยจากมือของเต้ ก่อนที่เธอจะกระซิบกับเขาเบาๆว่าศึกครั้งนี้ไม่จำเป็นต้องใช้มัน ก่อนที่จะโยนทิ้งไป ตอนนี้เต้เหมือนกับลูกหมาที่กำลังโดนเสือสาวขย้ำ ยิ่งเวลาผ่านไป ความดุเดือดก็ยิ่งเพิ่มมากขึ้น และก้านธูปเองก็เริ่มเพิ่มความแรงมากขึ้นเรื่อยๆเช่นกัน
โอ้ น้องการทูบพี่ขอเบาๆกว่านี้ได้ไหมครับ
เต้ยังคงร้องเสียงหลงออกมาเป็นระยะ
เออ โอ้ย
เมื่อโดนแฟนสาวขบเข้าไปที่คอและโดนเล็บข่วนไปที่บริเวณหลังของเขาเต็มไปหมดแต่ดูเหมือนว่าเสียงขอร้องของเต้จะดูไม่เป็นผลมากนักเพราะว่าการทูบเหมือนขึ้นไปอยู่ในโลกสวรรค์ของเธอจนไม่สนใจฝ่ายตรงข้ามไปซะแล้วการทูบเริ่มรุกขึ้นแรงขึ้นเรื่อยๆจนพวกเขาทั้งคู่ไปจบอยู่บนที่นอนในขณะที่เต้ยังแทบตั้งตัวไม่ค่อยทันเสื้อผ้าของพวกเขาก็เริ่มปลดทีละชิ้นทีละชิ้นในระหว่างที่พวกเขากำลังกอดกันอยู่แต่จู่ๆเต้ก็สัมผัสถึงความผิดปกติบางอย่างเต้เหลือบสายตาลงไปข้างล่างก่อนจะส่งเสียงร้องขึ้นมาอย่างตกใจ
เฮ้ย เลือด
เต้รีบผงาตัวออกจากก้านธูปโดยอัตโนมัติเมื่อเห็นเลือดที่ไหลมาจากขาของเธอมันเลอะเต็มพื้นและเต็มผ้าปูที่นอนไปหมดเมื่อนั้นกิจกรรมที่เกือบจะสำเร็จจึงต้องหยุดลงอย่างกระทันหันทันที
โอ้ my god น้องกระทูบเลือดน้องกระทูบเลือด
เต้ตะโกนโวยวายเพราะตกใจกับภาพที่สยดสยองอยู่ตรงหน้าโอ๊ยนี่พี่เต้นี่พี่จะตกใจอะไรนักหนาคะก็แค่เลือดเองและในที่สุดการทูบก็เริ่มหัวเสียกับปฏิกิริยาของเต้ที่ขัดอารมณ์ของเธอในระหว่างทำกิจกรรมจนได้
นี่น้องกระทูบน้องกระทูบโอเคใช่ไหมเกิดอะไรขึ้นกับน้องกระทูบหรือเปล่าพี่ยังไม่ทันได้ทำอะไรเลยนะเลือดพวกนี้มันอะไร
เมนค่ะ
ฮะ
เต้ไม่แน่ใจในคำตอบที่ได้ยินมากนักหรือพูดง่ายๆก็คือเขาไม่อยากจะเชื่อในคำตอบที่ได้ยินนั่นเอง
เดี๋ยวก่อนนะในเมื่อน้องการทูบมีประจำเดือนแล้วทำไมถึงอยาก
พี่เต้คงไม่เคยได้ยินคำว่าฝ่าไฟแดงสินะคะ
ฮะฝ่าฝ่าอะไรนะ
เต้เริ่มสงสัยในสิ่งที่ก้านธูปพยายามอธิบายก็ฝ่าไฟแดงเป็นคำเรียกเวลาที่เราจะมีอะไรกันตอนที่ผู้หญิงมีประจำเดือนไงคะหนูจะบอกพี่เต้ให้นะคะว่ามันน่าสนุกกว่าที่พี่คิดอีกนะเพราะผู้หญิงจะมีอารมณ์ทางเพศมากขึ้นกว่าเดิมบางคนก็ไม่ปวดประจำเดือนถึงจุดได้ง่ายกว่าอีกอย่างก็ไม่ต้องใช้ถุงยางอนามัยให้เปลืองด้วยหนูได้ยินมาว่ายังไงก็ไม่ท้องเพราะไม่ใช่ช่วงเวลาไข่ตกพี่เต้ก็ไม่ต้องมากังวลเรื่องนี้ลองคิดดูสิคะว่ามันจะมีความสุขขนาดไหน แถมพี่เต้ก็ได้เปิดประสบการณ์แปลกใหม่ด้วยนะ เห็นไหมว่ามีแต่ได้กับได้ เต้เริ่มลังเลกับคำพูดของเธอ เพราะว่าอีกใจหนึ่งอารมณ์ของเขาก็ยังค้างอยู่นั่นเอง
เออเรื่องทั้งหมดมันก็เป็นอย่างนี้แหละ
เต้เล่าเรื่องทั้งหมดให้กับเพื่อนสนิทอีกสองคนในกลุ่มฟัง พร้อมร่องรอยบาดแผลที่เต็มคอของเขาไปหมด
อย่าบอกนะว่าสุดท้ายนายก็ ก็อะไรล่ะฉันหนีออกมาแทบไม่ทันต่างหากดีนะที่ฉันไม่เคลิ้มตามน่ะเพราะฉันเคยได้ยินมาว่าการมีเพศสัมพันธ์แบบฝ่าไฟแดงอ่ะถึงมันจะมีข้อดีเรื่องอารมณ์ทางเพศมากขึ้นแต่ที่บอกว่ามันไม่ท้องน่ะฉันไม่เชื่อหรอกเพราะยังไงมันก็มีคนที่ประจำเดือนมาไม่ตรงเวลาสุดท้ายมันก็พลาดท้องได้อยู่ดีอะแหละและที่แย่ไปกว่านั้นนะน้องก้านธูปชวนฉันแบบไม่สวมถุงยางต่อให้ไม่ได้ลูกฉันก็คงได้โรคแทนอะยังไงฉันก็ไม่เสี่ยงแน่นอน อ่ะก็จริงของนาย ฉันเห็นด้วยนะ ดีดีดี ฉันไม่รู้หรอกนะข้อดีของการมีอะไรแบบฝ่าไฟแดงมันเป็นยังไงน่ะแต่ฉันรู้แค่ว่ามันไม่ใช่รสนิยมของฉันตั้งแต่ที่ฉันได้รับรอยแผลพวกนี้แล้ว
เต้พูดพร้อมกับชี้รอยบาดแผลบริเวณคอโชว์เพื่อนๆของเขาอีกครั้ง
การมีเซ็กแบบใช้ความรุนแรงจริงๆอาจจะไม่ได้ผิดอะไรเพราะฉันคิดว่ามันเป็นเรื่องของรสนิยมแต่กับฉันมันไม่ใช่แนวทางนี้จริงๆน่ะฉันจะไม่ฝืนใจตัวเองและจะไม่ฝืนใจใครมันก็แค่ความชอบของเราไม่ตรงกันเพราะฉะนั้นฉันจึงไม่มีอะไรที่จะต้องโกรธแฟนฉันเลยไม่สิอดีตแฟนต่างหาก โธ่เอ้ยไม่เอาน่านายไม่ได้อกหักครั้งแรกสักหน่อยมามาเดี๋ยวฉันยอมเป็นแฟนให้นายเองก็ได้นะ <laughs>
แต่ถึงแม้ว่าเต้จะรู้สึกเศร้าแค่ไหน แต่แก๊งสามชายก็ยังคงคอยอยู่เคียงข้าง และสร้างรอยยิ้มให้กันและกันอยู่เสมอ